Hello student Kindergarten one. Welcome to English class. สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราเนี่ยมาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับวันเสาร์ที่ผ่านมา วันเสาร์ที่ผ่านมาคือวันเด็กแห่งชาติใช่ไหมคะนักเรียน วันเด็กแห่งชาติเนี่ยจะตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เมื่อเราเนี่ยได้พ้นวันปีใหม่มาแล้วเนี่ยทุกวันเสาร์ในครั้งที่สองในเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นวันเด็กแห่งชาติคำขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ยคือรู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ใครรู้บ้างเอ่ยคำขวัญปีนี้คำขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ยคืออะไรคำขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ยคือรู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม Okay, let's start to lesson today. Today I will talk to you about alphabet. วันนี้นะคะครูเนี่ยจะมาพูดคุยกับนักเรียน เกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาอังกฤษ พยัญชนะในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว เราเนี่ยมาลองท่องกันนะคะว่า ยี่สิบหก ตัวเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง เริ่มจาก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เก่งมากเลย นักเรียนที่สามารถท่องได้เนี่ย very good วันนี้นะคะครูเนี่ยจะยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A B C D คำศัพท์คำแรก A ant A ant คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ant ที่แปลว่า มด ต่อไป B bird B bird คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B คือคำว่า bird ที่แปลว่า นก ต่อไป C cat C cat คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C คือคำว่า cat แปลว่า แมว ต่อไป D dog D dog คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว D dog แปลว่า สุนัข ทบทวนกันอีกครั้งนะคะนักเรียน คำศัพท์ที่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A B C D ที่ครูยกตัวอย่าง คำแรก A ant แปลว่า มด B bird แปลว่า นก C cat แปลว่า แมว D dog แปลว่า สุนัข ต่อไปการบ้านของเราในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียน อัดคลิปท่องคำศัพท์ที่ครูยกตัวอย่างในวันนี้ ให้นักเรียนเลือกมาสองคำศัพท์ วันนี้เนี่ยเราเรียนไปสี่คำศัพท์ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A B C D ให้นักเรียนเลือกมาแค่สองคำศัพท์และอัดคลิปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปและส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ Goodbye, see you then, see you next time.